คุณกำลังประสบปัญหาหญ้ารกไม่รู้จะเริ่มกำจัดอย่างไรใช่หรือไม่ ทั้งวัชพืชใบแคบ ใบกว้าง และเถาเลื้อย พันกันวุ่นวาย แมมมอธขอเสนอ ไฟติ้ง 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 สารกำจัดวัชพืช ชนิดไม่เลือกทำลาย แกลลอนสีชมพู ออกฤทธิ์ทั้งเผาไหม้และดูดซึมในตัวเดียว กำจัดวัชพืชได้หลากหลาย ทั้งใบกว้าง ใบแคบ และเถาเลื้อย เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ถึง สองร้อย ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นบนพื้นที่หนึ่งงาน ระยะปลอดฝน สองถึงสาม ชั่วโมง วัชพืชจะเริ่มเหลืองใน หนึ่งถึงสอง วัน และจะแห้งตายภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แดดยิ่งดี วัชพืชยิ่งตายไว สั่งซื้อตอนนี้ได้ที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ ของแท้เปอร์เซ็นต์เต็ม ต้องไฟติ้ง ไฟติ้ง ปราบหญ้าร้าย ตายสนิท